ดีค่ะน้องใหม่นะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับผิวสวยขาวใสเด้งมาฝากสาวๆทุกคนกันด้วยนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าปกติเนี่ยน้องใหม่เป็นคนที่ดูแลผิวพรรณมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ทำงานต้องใช้หน้าแต่งหน้าทุกวัน เราต้องดูแลหน้าเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกครีมบำรุงต่างๆ เซรั่มอาหารเสริมนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะจะต้องบอกได้เลยว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอยากจะมาแนะนำมากๆ ใช้ดีมากๆนี่เลยค่ะ กับ Sha-Ke 8 ของเรานั่นเองนะคะ เป็นสารสกัดนะคะจากรังไข่ปลาแซลมอน หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเอง เขาบอกว่าช่วยนะคะ ปรับผิวหน้าให้เรากระจ่างใสอมชมพูเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ นอกจากนี้เรื่องรูขุมขน นี่น้องใหม่จะมีแบบเรื่องปัญหารูขุมขนช่วงบริเวณนี้ ค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึง แต่ว่าถ้าใช้ครีมตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้าของตัวเองเนี่ยรูขุมขนเล็กลงกระชับขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้ ลดรอยหมองคล้ำต่างๆ ริ้วรอยด้วยนะคะ และนอกจากนี้ลดความมันบนใบหน้าด้วย บางทีเนี่ยน้องใหม่ต้องแต่งหน้าใช่ไหมคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบมันตรงจมูก แต่ว่าใช้ครีมตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่าเขาลดความมันแล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้าได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยรู้สึกใสขาวอมชมพูอย่างเห็นได้ชัดเลยจริงๆนะคะ แต่ว่าที่สำคัญตัวนี้ยังช่วยลดจุดด่างดำด้วย เพราะว่าน้องใหม่เนี่ยต้องบอกได้เลยบางทีเราเป็นสิวไง เป็นสิวช่วงบริเวณนี้นะคะ ตัวนี้บางทีเราเป็นสิวแล้วจะทิ้งรอยใช่ไหมคะ สาวๆทุกคนเนี่ยต้องมีปัญหาเรื่องสิวแน่นอน ทิ้งรอยไว้แล้วเนี่ย โอ้โห เป็นจุดหลายจุดเนี่ยไม่สวยแน่ๆ นี่เลยลองใช้ Sha-Ke 8 ของเราเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยทำให้จุดด่างดำของเรานะคะ ลดเลือนจุดด่างดำได้ดีมากๆเลย ก็ ยังไงน้องใหม่ก็ฝากไว้แล้วกัน โหมันใช้ดีจริงๆ ลองนะคะสำหรับ Sha-Ke 8 ของเรา ยังไงก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ใช้ดีมาก น้องใหม่ confirm ค่ะ